สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ตื่นเต้นสุดๆค่ะ เพื่อนให้ลูกหยีมาครั้งแรกในชีวิตที่เห็นลูกหยีมาแบบสมบูรณ์แบบนี้นะคะ มาแบบทั้งเปลือก ปกติเราก็จะกินกินลูกหยีในผลิตภัณฑ์เนาะ เป็นลูกอมเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยรีบหาข้อมูล มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ลูกหยีนี่เขาจะเป็นพืชยืนต้นขนาดใหญ่ ต้นใหญ่มากนะคะ มีอายุสิบปีขึ้นไปเขาถึงจะออกลูก เขาถึงจะติดผล แล้วก็สูงใหญ่มาก คนเก็บลูกหยีก็เก็บยากลำบาก แล้วก็ส่วนมากลูกหยีก็จะมีแต่เกิดเกิดบนภูเขาเนาะกดเกิดขึ้นตามธรรมชาติตามเชิงเขา ก็เลยราคาสูง แต่ว่ารสชาติเขาเปรี้ยวไม่มาก รสละมุนค่ะ จะแกะให้ดูนะคะ ตื่นเต้นจริงๆค่ะ ดีใจสุดๆเลย เนี่ยค่ะ เม็ดเนื้อในเขาเม็ดเขาเปรี้ยวอมหวานค่ะ ไม่ใช่หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวนำ แล้วก็อมหวานนิดๆ กินแล้วชุ่มคอ ขนาดกินแค่เม็ดเดียวนะคะ กินแล้วชุ่มคอ เดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านสรรพคุณเขาให้ฟังนะคะ เพื่อนๆ ลูกหยีสรรพคุณของเขานะคะ บรรเทาอาการเจ็บคอ รักษาอาการไอ บรรเทาอาการไข้หวัด แก้โรคผิวหนัง รักษาแผล หญิงให้นมบุตร นำรากของต้นหยีมาทำยาเพื่อกระตุ้นการไหลดีของนมแม่ เปลือกนอกใช้แก้อาการท้องร่วง และยอดอ่อนก็สามารถใช้เป็นยาระบายอ่อนๆ อีกด้วยนะคะ สรรพคุณก็เปลือกก็แบบหนึ่ง ยอดอ่อนก็แบบหนึ่ง แล้วลูกหยีนี่หายาก เกิดขึ้นตามเชิงเขา ต้นสูงใหญ่ ราคาก็เลยสูงตามไปด้วย มีสิ่งดีๆนำมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกวัน ท่านเพื่อนๆมีสิ่งดีๆมาแบ่งปัน มาคุยกันใต้คลิปได้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ Lunee channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ